สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูดาวในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนกันในหัวข้อ การเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสม ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันค่ะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะไปเรียนเนื้อหาในบทเรียนนะคะ ครูดาวก็จะขอแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวของแต่ละชนิดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เราไปดูชนิดแรกกันเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะได้แก่ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนจะเห็นกันบ่อยและใช้กันบ่อยมากนะคะ ในตอนเรียนในห้องเรียนนะคะ จะมีขนาดเล็กกลางใหญ่ตามความเหมาะสมในการใช้งานค่ะ ชนิดที่2นะคะได้แก่ไม้เมตรค่ะ ไม้เมตรนะคะจะมีความยาวกว่าไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนจะเห็นตามร้านขายผ้าที่มีขนาดผืนใหญ่นะคะ พนักงานเนี่ยจะใช้ไม้เมตรนะคะ ในการวัดผ้าให้กับเรานะคะ ชนิดที่3นะคะได้แก่ตลับเมตรค่ะ ตลับเมตรนะคะก็จะมีอยู่ตามบ้านนะคะ หรือเป็นเครื่องมือช่างเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่บางทีพ่อเราหรือลุงเราหรือว่า คุณปู่คุณตานะคะ ใช้ในการวัดความยาวที่มีขนาดยาวแล้วก็ ยาวกว่าในการที่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะเราก็จะใช้ตลับเมตรแทน หรือไม้เมตรในการวัดความยาวค่ะ ต่อไปชนิดที่4นะคะสายวัดตัวค่ะเราจะเห็นสายวัดตัวตามท้องตลาดนะคะ หรือตามสถานที่ขายสินค้าที่มีเสื้อผ้ากางเกงหรือว่าชุดนะคะที่ทำให้เราเนี่ย ได้วัดตัววัดรอบเอววัดรอบอกนะคะ เพื่อที่จะสามารถใส่เสื้อผ้าได้พอดีกับตัวของเรานะคะทั้งหมด4ชนิดนี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวที่เราเห็นกันเป็นประจำทุกวันนะคะ แต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มีหน่วยวัดความยาวเป็นยังไง แล้วก็แต่ละสิ่งของเนี่ยควรใช้หน่วยวัดความยาวแบบใดนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนในเนื้อหาพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสมค่ะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะ ทีนี้เราไปดูเครื่องมือชนิดแรกที่ใช้ในการวัดความยาวกันเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะ ได้แก่ไม้บรรทัดค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ มีหน่วยการวัดคือเซนติเมตรและมิลลิเมตรค่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างสิ่งที่ไม้บรรทัดนะคะ สามารถวัดได้ ได้แก่นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือดินสอค่ะ กล่องดินสอค่ะ ยางลบค่ะ แก้วน้ำค่ะ และกระป๋องนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ เป็นสิ่งของที่ใช้ไม้บรรทัด ในการวัดความยาวนะคะ ยังมีสิ่งของ อีกมากมายเลยนะคะ ที่ใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาวค่ะ ต่อไปไปดูชนิดที่2กันเลยค่ะ ชนิดที่2ก็คือไม้เมตรค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของไม้เมตรนะคะ ส่วนหน่วยวัด ความยาวของไม้เมตรนะคะ ก็คือเมตรและเซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างสิ่งที่ไม้เมตรสามารถวัดได้นะคะ 1 ประตูค่ะ ผ้าขนหนูค่ะ ไม้กวาดค่ะ และเก้าอี้ค่ะ เครื่องมือในการวัดความยาวชนิดที่3นะคะ คือสายวัดตัวค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของสายวัดตัวนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูหน่วยวัดความยาวของสายวัดตัวนะคะ คือเมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตรค่ะ นี้จะเป็นตัวอย่างสิ่งที่สายวัดตัวสามารถวัดได้นะคะ ได้แก่ความยาวรอบศีรษะค่ะ ความยาวรอบคอ ความกว้างของไหล่นะคะ ความยาวนะคะ ระหว่างไหล่ไปจนถึงแขนค่ะ และความยาวรอบเอวค่ะ ที่สามารถใช้สายวัด ตัวนะคะ วัดความยาวหรือวัดความกว้างของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ต่อไปเครื่องมือชนิดถัดไปนะคะ ตลับเมตรค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตลับเมตรนะคะ ซึ่งคุณพ่อนะคะ หรือว่าคุณลุง คุณปู่ จะใช้ตลับเมตรนะคะ มาช่วยในการ วัดความยาวนะคะ อันนี้เราจะเห็นบ่อยตามบ้านนะคะ จริงๆแล้วทุกเครื่องมือนะคะ เราจะเห็นกันทุกๆวันเลย เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ที่เราจะสามารถนำมาวัด นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะ ทีนี้เราไปดูตลับเมตรค่ะ ตลับเมตรนะคะ มีหน่วยการวัดก็คือเมตร เซนติเมตร แล้วก็มิลลิเมตรค่ะ ตัวอย่างสิ่งที่ตลับเมตรนะคะ สามารถวัดได้ ได้แก่ตู้เย็นค่ะ ทีวีหรือโทรทัศน์ค่ะ เตียงนอนค่ะ และไม้ถูพื้นค่ะ การวัดความยาวของสิ่งใดนะคะ นักเรียนควรใช้หน่วยความยาวให้เหมาะสมด้วยค่ะ ทีนี้เราไปดูสิ่งของนะคะ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยควรใช้หน่วย ความยาวอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างสิ่งของในการใช้หน่วย ความยาวที่เหมาะสมนะคะ อันแรกก็คือหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตรค่ะ จะต้องเป็นหน่วยความยาวสำหรับสิ่งของเล็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งของนะคะ ได้แก่กล่องดินสอค่ะ ขวดน้ำ แปรงสีฟัน กรรไกรนะคะ สมุดหรือหนังสือค่ะ และขวดนมนะคะ จริงๆแล้วมันยังมีสิ่งของ เล็กๆนะคะ ที่ มีหน่วยนะคะ เป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรค่ะ ต่อไป ยกตัวอย่างสิ่งของนะคะ ในการใช้หน่วยเป็นเมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ จะต้องเป็นหน่วยความยาวสำหรับสิ่งของขนาดยาวและสูงมากๆค่ะ ตัวอย่างสิ่งของนะคะ ได้แก่ประตูค่ะ เก้าอี้ค่ะ เตียงนอน ทีวีหรือโทรทัศน์ค่ะ และเสาธงค่ะ ยังมีสิ่งของนะคะที่มีขนาดยาวและสูงมากๆนะคะ ที่ยังใช้หน่วยเป็นเมตรอีกค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นหน่วยกิโลเมตรค่ะ หน่วยกิโลเมตรนะคะ จะต้องเป็นหน่วยความยาวสำหรับการวัดระยะทางจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 5 กิโลเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน่วยของกิโลเมตรเนี่ยจะใช้ในการวัดระยะทางจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ต้องเป็นเส้นทางที่มีระยะทางที่ยาวมากๆและไกลนะคะ จึงจะใช้หน่วยเป็นกิโลเมตรค่ะ ทีนี้นักเรียนนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือในการใช้วัดความยาวกันไปแล้วนะคะ และสิ่งของแต่ละสิ่งของเนี่ยควรใช้หน่วยความยาวเป็นอย่างไร เราจะมาเล่นเกมตอบคำถามมหาสนุกกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เป็นการวัดความรู้จากที่นักเรียนได้ฟังครูอธิบายไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ ใช้เวลาข้อละ 15 วินาทีนะคะ ทั้งอ่านคำถามและตัวเลือกนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตัวเลือก ให้นักเรียนลองฝึกแล้วก็ลองคิดดูนะคะ ว่าคำตอบที่นักเรียนทำเนี่ยถูกผิดหรือไม่เราไปเริ่มกันเลยค่ะที่ข้อแรกค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อใดคือเครื่องมือวัดความยาวของผ้าตัดเสื้อกอไก่ไม้บรรทัด ขอไข่ไม้เมตร คอควายตลับเมตร งองูสายวัดตัวค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อใดคะคือเครื่องมือวัดความยาวของผ้าตัดเสื้อคะ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่คือไม้เมตรค่ะ ทีนี้เราไปดูข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อใดคือเครื่องมือวัดความยาวของกล่องดินสอค่ะกอไก่สายวัดตัว ขอไข่ตลับเมตร คอควายไม้เมตร และงองูไม้บรรทัดค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อใดคะที่เป็นเครื่องมือวัดความยาวของกล่องดินสอคะ คำตอบก็คือ ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ คือตอบข้ององูค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อใดคือเครื่องมือวัดความสูงของห้องเรียนคะกอไก่ตลับเมตร ขอไข่ไม้เมตร คอควายสายวัดตัว และงองูไม้บรรทัดค่ะ ข้อไหนเอ่ยที่ใช้เครื่องมือวัดความสูงของห้องเรียนคะ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ ตลับเมตรค่ะ ใครถูกมาทั้งหมด 3 ข้อแล้วบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับคนใดที่ยังมีข้อที่ผิดอยู่ยังเหลืออีก 2 ข้อให้แก้ตัวนะคะ เราไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อใดคือเครื่องมือวัดความยาวของกระดานดำคะกอไก่ไม้เมตรสายวัดตัวขอไข่ไม้บรรทัดตลับเมตรคอควายตลับเมตรไม้เมตรและงองูสายวัดตัว และไม้บรรทัดค่ะ คิดว่าข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อคอควายค่ะ ตลับเมตรและไม้เมตรค่ะ ที่ใช้ในการวัดความยาวของกระดานดำค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดคือเครื่องมือวัดรอบเอวของนักเรียนคะกอไก่ไม้เมตร ขอไข่ตลับเมตร คอควายไม้บรรทัด และงองูสายวัดตัวค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย เครื่องมือใดใช้วัดรอบเอวคะคำตอบก็คือ ข้ององูนั่นเองค่ะ ได้แก่สายวัดตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทั้งหมด 5 ข้อนี้ใครตอบถูกหมดบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ แต่สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังตอบผิดอยู่ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถนำบทเรียนที่เรียนไปในวันนี้กลับไปทบทวนนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ทบทวนสิ่งที่เรียน
สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของเครื่องมือวัดความยาวของแต่ละชนิดแล้วนะคะ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ และใช้วัดอะไรได้บ้าง รวมถึงหน่วยการวัดความยาวเนี่ยที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยคุณครูขอทบทวนในเรื่องของเครื่องมือการวัดความยาวชนิดต่างๆ ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ชนิดแรกนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ มีหน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรค่ะ เครื่องมือที่2นะคะ ไม้เมตรค่ะ ไม้เมตรนะคะ มีหน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ตลับเมตรค่ะ มีหน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตร มิลลิเมตร และเมตรค่ะ สุดท้ายนะคะ สายวัดตัวค่ะ มีหน่วยเหมือนกับตลับเมตรเลยค่ะ ซึ่งมีหน่วยเป็นเซนติเมตร เมตร แล้วก็มิลลิเมตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ